สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับเซลล์อุ๋ยคูโบต้าบ้านดุงเช่นเดิมจ้า จ้ามื้อนี้สิพาลูกค้ามาแนะนำเนาะจ้าเป็นโปรโมชั่นรถไถรุ่นใหม่ติดคีบอ้อยจ้าเป็นรถรุ่น L5228 จ้าโปรส่งท้ายปลายปีจ้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เดี๋ยวมีโปรโมชั่นหยังมาแนะนำกันแหน่เดี๋ยวพาไปเบิ่งจ้าเป็นรถคีบอ้อยตัวใหม่เนาะจ้ามาพร้อมอุปกรณ์ ตัวคีบอ้อยแล้วก็ใบมีดด้านหน้าจ้าพร้อมครบชุดพร้อมใช้งานเดี๋ยวพาไปเบิ่งโปรโมชั่นกันจ้า
ค่ะ และนี่ก็คือรถคีบอ้อยเนาะจ้า เป็นรถ ติดคีบมือหนึ่งจ้า รุ่น L5228 จ้า ตัวนี้สิมาอุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานเนาะจ้าก็สิมีตัวรถเนาะค่ะ ใบมีดด้านหน้า แล้วก็ตัวคีบอ้อยค่ะ ตัวคีบอ้อยนี่ก็จะมีถังถ่วงให้ด้านหลังนำเนาะจ้าจ้าสามารถรองรับน้ำหนัก 400 กิโลกรัมได้จ้า ค่ะ ราคาก็สิอยู่ราคาที่พร้อมอุปกรณ์อยู่ 973,000 บาทเนาะจ้าจ้าดาวน์เริ่มต้นลูกค้าสามารถออกรถโดยบ่ต้องใช้เงินจักบาทเลยจ้าออกรถเพียง 0 บาทเท่านั้นจ้าโปรโมชั่นจัดโปรโมชั่นส่งท้ายปลายปีให้จ้าสามารถผ่อนนานสูงสุดถึง 8 ปีเลยเด้อจ้าค่ะก็ลูกค้าก็สามารถเลือกผ่อนจ่ายได้จ้าตัวนี้จะผ่อนจ่ายเป็นแบบรายปีมีงวดย่อยจ้างวดย่อยก็จะเป็นงวดย่อยเดือนละ 1,000 บาทเนาะค่ะค่ะงวดใหญ่สิตกอยู่ประมาณ 188,520 บาท ผ่อนนานสูงสุดถึง 8 ปีรายงวดย่อยสิตกเดือนละพันเนาะจ้า เอารถไปใช้โดยลูกค้าบ่ต้องวางเงินดาวน์จักบาทเลยเด้อค่ะจ้าตัวนี้ก็คือลูกค้าสามารถเอาไปคีบอ้อยเนาะค่ะบางคนก็เอาไปคีบไม้ได้เนาะจ้าเหมาะในใช้การในใช้งานในครัวเรือนในพื้นที่ที่แบบจำกัดเนาะจ้าก็สามารถเอาไปใช้ได้เหมาะจ้าเพราะว่าเป็นรถรุ่นกลางๆจ้ารุ่น L ที่เราติดคีบมาให้พร้อม ติดคีบให้พร้อมใช้งานจ้าสามารถออกรถแล้วเอาไปใช้งานได้เลยโดยบ่ต้องไปติดตั้งเองเนาะจ้าเพราะว่าทางร้านเพิ่นก็เอามาจากโรงงานเพิ่นติดตั้งมาให้พร้อมใช้งานแล้วค่ะ โปรโมชันช่วงนี้ดีเนาะจ้าออกรถไม่ต้องวางเงินดาวน์จ้าออกรถเพียง 0 บาทเท่านั้นเอารถไปใช้งานได้เลย สนใจก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยมาได้ค่ะเบอร์ 0981039700 หรือจะแอดไลน์เป็นเบอร์เดียวกันได้เนาะจ้า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้ค่ะ อยู่ร้านก็มีให้เลือกมากมายหลายรุ่นหลายคันหลายราคา บ่ว่าจะเป็นรถมือหนึ่งหรือว่ารถมือสองเนาะจ้ะทางร้านเรามีสต็อกให้พร้อมส่งให้ทุกคันจ้ะถ้าบ่มีก็สามารถสั่งจองได้ หรือจะติดต่อทางออนไลน์หรือสิมาหน้าร้านก็ติดต่อสอบถามเซลล์อุ๋ยเข้ามาได้จ้ะจ้ะถ้าจั่งใดก็ขอฝากนำแหน่เด้อจ้าฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตาม เซลล์อุ๋ยไว้นำเนาะถ้ามีรายละเอียดข่าวสารโปรโมชันดีๆเดี๋ยวสิมาแนะนำอีกเนาะค่ะจ้ะทางท้ายนี้ก็ขอฝากเบอร์แหน่เด้อจ้า0981039700 ติดต่อสอบถามได้ตลอดจ้าขอบคุณจ้า